ที่หนูตุ้มถืออยู่นี่นะคะ คือต้นกล้วยเนื้อเยื่อนะคะ ออกจากห้องแลบมาแล้วต้นเท่าถั่วงอก แล้วเราก็มาใช้เวลาอนุบาล ประมาณ 7 เดือนนะคะ 7-8 เดือนนะ สูงประมาณ 60 เซนละ นี่แหละค่ะที่ท่านถามว่าขนาดไหนที่จะส่งให้นะคะ เนี่ยขนาดนี้นะคะ ประมาณ 60-70 เซนนะคะ แล้วดูรากนะคะ เห็นไหมฮะ รากทะลุถุงแล้ว ต่อให้เฟี้ยงไปตัดครึ่งต้นเฟี้ยงไปกลางถนนรถทับในช่วงครึ่งต้นก็ไม่ตาย นะคะอ่ะเดี๋ยวดูต้นต่อไปนะคะ เพราะว่าเนื้อเยื่อบางท่านบอกว่ากลัวจะไม่แข็งแรงของเราจะไม่ทำแบบนั้น ที่คุณไปซื้อเนื้อเยื่อมาแล้วตาย ก็คือเป็นเนื้อเยื่อที่ ประมาณ 15 เซนอะไรประมาณนั้นมันยังอ่อน นี่นะคะ นี่คือต้นกล้วยเนื้อเยื่อแข็งแรงมากนะคะ ดูรากนะคะ ในเนื้อเยื่อเนี่ยต้นใหญ่ดูความใหญ่ของต้นดิ ตั้งเลยดูตัวเห็นไหมคะ ใหญ่ประมาณเท่าไหร่ล่ะ เท่ากับท่อ 20 มิลละ นะคะเห็นไหมเนี่ย โคนเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณเป็น20 มิลก็ กับครึ่งนิ้วกว่าแล้วนะคะนี่ถือว่าใหญ่แล้วนะเนื้อเยื่อขนาดนี้ไม่มีนะคะแล้วก็รากนะคะ รากนี่ทะลุถุง นะคะต่างกับหน่อ คือ ไม่มีเชื้อโรคติดมานะคะจากในห้องแลบแล้วเราอนุบาลนะคะเราอนุบาลตรงนี้ไม่ได้ลงดินอนุบาลไว้ในเข่ง นะคะเมื่อลงปลูกเดินรากเดินต่อเลยค่ะ นะคะรากเดินต่อเลยนะคะอ่ะเนี่ยที่เราจะ ส่งให้ท่านนะคะหรือท่านไม่พอใจอยากได้ใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวเราตามมาดูก็ได้นะคะแต่ก่อนอื่นที่ฉันจะให้คุณดูนะคะ ในเมื่อฝ่ายจะใหญ่ขนาดนี้เป็นยังไงอ่ะดูนะคะ เราจะให้ท่านดู นี่ค่ะ นะคะเมื่อวานนี้เพิ่งทำ นะคะอย่างนี้ที่เราทำวางตรงนี้นะคะหนูตุ้มเคาะที่ไอมันขึ้น นะเคาะให้เห็นต้น เห็นไหมฮะ เนี่ยนะคะเคาะหลายๆกระจาด นี่เลี้ยงในห้องแลบนะคะเป็นระยะเวลา 12 เดือนในวุ้นนี่เราออกจากวุ้นเมื่อวานนี้เองเห็นไหมฮะต้นขนาดนี้ นะคะได้ประมาณสักนิ้วกว่าๆเองนะคะแล้วกว่าจะได้ประมาณ 60 เซนเนี่ยเราใช้เวลาเท่าไหร่นะคะเกินคุ้มนะคะต้นละ100 เดียวแล้วก็ได้คุณภาพ ตรงตามที่ท่านต้องการเป็นการโคลนนิ่งนะคะฉะนั้นการเลี้ยงในห้องแลบมันลงทุนและก็ใช้เวลาฉะนั้นเราต้องเลือกคัดเลือกต้นที่ดีที่สุดแม่พันธุ์ที่ดีที่สุดเราเลือกว่าถึงจะเป็นกล้วยน้ำว้ายักษ์แต่ต้องโคลนนิ่งเอาต้นที่ดีที่สุดค่ะ